เป็นคนที่ชอบสร้างสรรค์จินตนาการและไม่หยุดนิ่งนะครับ อย่างอาหารก็เหมือนกันนะครับ อย่างวันนี้มาทานอาอาหารเช้าที่โรงแรมอลิซาเบธนะครับ ถ้าเรากินขนมปังเนย ปิ้งนะครับ มันก็ได้เมนูเดิมๆนะครับ ก็อยากจะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ จินตนาการของเราด้วยนะครับ ก็เราต้องรู้ว่าการทำอาหารอะไรเข้ากับอะไรอะไรตัดกับอะไรนะครับ มันจะได้มีเมนูที่สร้างสรรค์นะครับ เมนูนี้เขาก็กินกันนะครับผมแต่ว่ามันอยู่ในโรงแรมนะครับ ขนมปังนะครับ ทาเนย ขนมปังปิ้งทาเนยกับสับปะรดนะครับ ก็จะได้นะครับอาหอมเจียวที่ ทานกับข้าวต้มนะครับ ที่เขาตั้งไว้นะครับ แล้วก็จะมี อ่านะครับ ผักชีครับ เห็นไหมนะครับ เนี่ยมันก็น่ากินแล้วนะครับ แล้วก็แค่นี้ก็จะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งแทนที่เราจะกินขนมปังนะครับ อร่อยนะครับ อร่อย เพราะว่ามันอร่อยนะครับ เพราะว่าความหอมของกระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวกับขนมปังทานคู่กับกาแฟแบบนี้นะครับ การทำอาหารบางทีมันทำไว้เสร็จสรรพแล้ว เพียงแต่เราเอามาหยิบจับแล้วว่าอะไร ตัดกับอะไรอะไรถูกกับอะไรอะไรกินกับอร่อยแค่นี้เองนะครับ มันก็ใช่เมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ วันนี้ทานอาหารเช้ากับกาแฟเมนูนี้ อร่อยมากๆนะครับ ที่คิดมาในตอนนั้นทันที